ข้อที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด The main speaker Missus Kelly Sun อ่ะก็คือวิทยากรหลักนะคะ ชื่อคุณเคลลี่ซันเนี่ย เขาจะทำอะไรเอ่ย ตรงนี้ต้องเป็น verb แน่นอนนะคะ To conclude เพื่อที่จะทำการสรุปนะคะ her speech ก็คือคำพูดคำบรรยายคำปราศัยสุนทรพจน์นะคะ ก็คือเธอเนี่ยจะสรุปการบรรยายของเธอ at eight p m tonight ตอนสองทุ่มนั่นเองนะคะ choice แรก expect expect แปลว่าอะไรเอ่ย คาดหวัง แปลว่าคาดการณ์ก็ได้นะคะ มีคำนามว่า expectation นะคะ เช่นคำว่า um, high expectation ที่แปลว่าความคาดหวังสูงนั่นเองนะคะ ต่อมา expecting การคาดหวังเนาะ to expect เพื่อที่จะคาดหวัง is expected อ่า is เป็น verb to be นะคะ expected บวก verb ed หรือช่อง สาม เป็นอะไรเอ่ย passive voice นะคะ ก็คือประธานเนี่ยเป็นผู้ถูกกระทำนั่นเอง ข้อนี้นะคะ choice ที่ตัดได้เลยเนี่ยก็มีด้วยกันสอง choice choice แรกก็คือ expecting นะคะ เพราะว่าถ้าจะใช้ expecting เนี่ย เราจะสามารถใช้ในรูปของ verb to be บวก verb ing ได้นะคะ ก็คือจะเป็น continuous นะคะ หรือใช้ expecting นะคะ เป็นส่วนขยายของประธานก็ได้ ซึ่งต้องมี verb อีกตัวหนึ่งที่ทำหน้าที่เป็นกริยาที่แท้จริงของประโยคนะคะ เพราะฉะนั้นข้อ B ก็เลยถูกตัดไปนั่นเองนะคะ ต่อมา to expect นะคะ the main speaker เนี่ย to expect แล้วก็ to conclude อีก แบบนี้ไม่มีนะคะ ก็ตัดทิ้งได้เลยนะ โอเค ทีนี้ข้อ A อ่ะ the main speaker เป็นคนเดียวใช่ไหมคะ ไม่ได้มีการเติม s เนาะ แล้วก็เขาก็เขียนไว้ในลูกน้ำนะคะ นี่เป็นส่วนขยายว่าวิทยากรหลักที่ว่าก็คือคุณเคลลี่นะคะ ซึ่งมีคนเดียว เพราะฉะนั้นถ้าประธานมีคนเดียวเนี่ย verb ต้องเติม s นะคะ ดังนั้นข้อ A จึงไม่ใช่ ข้อนี้เลยตอบข้อ D นั่นเองนะคะ is expected to conclude her speech at eight p m tonight นะคะ